ปี 1943 ข้อมูลสำคัญของโครงการแมนฮัตตันถูกขโมยไปจากลอสอาลามอสโดยสายลับรัสเซียที่รู้จักกันในชื่อเพซิอุส ปี 1968 สงครามเวียดนาม ทหารเวียดกงที่เพซิอุสสั่งการ พยายามขโมยระเบิดนิวเคลียร์ของอเมริกาที่ฐานยิงสนับสนุน 5 วันที่แล้วขณะปฏิบัติภารกิจ เราได้รับข้อมูลมาว่าเพซิอุสจะลงมืออีกครั้ง และวางแผนโจมตีชาติตะวันตก เพซิอุส นักวิชาการของ CIA ถือว่าเขาเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่สุด
คุณฮัสสัน เราทุกคนตระหนักเรื่องเพอร์ซิอุสกันทั้งนั้น ว่าเขาเป็นเพียงตำนานมากกว่าเรื่องจริง โดยส่วนตัวผมว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากกว่า boogeyman ของรัสเซีย
ท่านนายพลเฮก ผมขอแนะนำผู้ชายคนนี้เป็นมากกว่านั้นแน่นอน เจ้าหน้าที่ CIA ภารกิจลับพิเศษ รัสเซล แอลเลอร์ เขาเป็นหนึ่งคนและไม่กี่คนที่เข้าใกล้และเกือบจับเพซิอุสได้
คุณแอดเลอร์ ทำไมเราต้องจริงจังกับภัยคุกคามมากขนาดนี้ด้วยล่ะฮะ ท่านไม่จำเป็นต้องกังวล
ใช่ แค่คนบริสุทธิ์มากมายต้องตาย
คุณหมายความว่าไง ท่านครับ ทุกครั้งที่เพอร์ซิอุสเข้ามามีบทบาท มันก็มักจะเปลี่ยนความสมดุลของสงครามเย็นเสมอ และหลังจาก 13 ปีแห่งความเงียบมันก็โผล่มา และอาจจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นก็ได้ บางอย่างที่จะกระทบต่อโลกเสรี
ท่านครับ
ท่านครับท่านประธานาธิบดี
ท่านประธานาธิบดีครับ นี่คือเจสันฮัสสันและรัสเซลแอดเลอร์
ผมรู้จักชื่อพวกเขา คิดว่าใครเป็นคนอนุมัติภารกิจของพวกเขากันล่ะ นี่เป็นภัยคุกคามจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับเราเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
พวกคุณจะหยุดเพอร์ซิอุสได้ไหม
เราทำได้ครับท่าน ผมได้ส่งคำร้องของทีมผมไปแล้ว
ท่านครับคำร้องขอของพวกเขามันแปลกเกินไปนะครับ มันอาจผิดกฎหมายแล้วก็ถูกระงับได้
นี่คุณพูดบ้าอะไรอยู่เนี่ย คุณก็รู้ดิว่าเราเป็นใคร
ภารกิจที่เราทำมันก็ผิดทุกอันอยู่แล้วเนี่ยสิบเอกวุฒิคำปฏิเสธก็เหมือนความเชื่อถือ มันเป็นหัวใจหลักของคน
เรากำลังพูดถึงการปกป้องเหล่าชายหญิงในโลกเสรีอยู่นะ ให้คุณแอดเลอร์ได้เลือกตามที่เขาต้องการ ท่านสุภาพบุรุษ พวกคุณได้รับภารกิจสำคัญ การปกป้องวิถีชีวิตของพวกเราจากสิ่งชั่วร้าย ไม่มีหน้าที่ใดสูงส่ง ไม่มีเกียรติใดสูงส่ง มีเพียงไม่กี่คนที่จะรู้ถึงการต่อสู้ของพวกคุณ มั่นใจได้ โลกเสรีทั่วโลกจะได้รับผลประโยชน์ หวังว่าคุณคงไม่ทำให้เราผิดหวัง